สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่แม่พูนนะครับออกจากบ้านนะครับมา เดินทัวร์นะครับ เพื่อที่จะ มาหาคะแนนนะฮะมาหาประสบการณ์นะครับ วันนี้นะครับก็หลังจากอาบน้ำนะครับ อาบน้ำกินน้ำเสร็จนะครับ ก็แต่งตัวให้กับแม่พูนนะครับ เพื่อที่จะ ไปเดินทัวร์นะครับตามหมู่บ้านนะครับ ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่ เป็นห่วงนะครับและก็รักและคิดถึงนะครับที่ เมตตานะครับตอนนี้ก็ พาแม่พูนนะครับออกมาเชือกเดียวนะครับสำหรับพ่อใหญ่ก็รอนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ โดยมีพี่ชายนะครับลูกพี่ลูกน้องนะครับดูรอนะครับ วันนี้ ก็จะได้เวลานะครับพาแม่พูนนะครับออกเดินทั่วนะครับในหมู่บ้านนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ตอนนี้แม่พูนก็เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ก็มีเด็กๆนะครับมา ดูมาชมนะครับ มานั่งหลังช้างนะครับ ครับตอนนี้ก็นะ พานะครับ แม่พูนนะครับออกเดินทัวร์ในหมู่บ้านนะครับอันนี้ครับตอนนี้ก็มีผู้ใจบุญนะครับเข้ามานะครับช่วย เมตตานะครับ บริการนะครับนั่งแท็กซี่นะครับนั่งแม่พูนนะครับเดินนะครับ ครับนี่นะครับตอนนี้ก็พาแม่พูนนะครับมา ออกเดินทัวร์นะครับตามหมู่บ้านนะครับ ก็ พานะครับเด็กๆนะครับเด็กน้อยนะครับนั่งนะครับ นี่นะครับก็เดินนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ ก็กลับคืนนะครับ นี่นะครับ เดินไปนู่นนะครับไปนู่นนะครับ เดินนะครับไปหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ก็กลับมานะครับก็จะมาลงนะครับ มาลงที่เดิมนะครับ นี่นะครับก็มานะครับทัวร์นะครับ เด็กน้อยนะครับเด็กๆนะครับในหมู่บ้าน ครับก็ลงแล้วนะครับพามาลงนะครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับแม่พูนก็ เดินออกจากหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะไปหาที่พักแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปหาที่พักที่นอนนะครับ ก่อนอื่นต้องมีสระน้ำนะครับ แหล่งน้ำนะเพื่อที่จะให้แม่พูนนะครับ ลงอาบลงกินนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ ออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับ ออกมาจากหมู่บ้านมาก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็คงต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าอาจจะเห็นที่พักนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ออกจากหมู่บ้านนะครับ เริ่มที่จะ เย็นแล้วนะครับ ก็จะหาที่พักนะครับ ที่นอนนะครับ ที่อยู่นะครับ ต้องมีแหล่งน้ำนะครับ ให้กับแม่พูนนะครับ กินอาบนะครับ ทั้งควานด้วยนะครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านที่ติดตามนะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ